หวัดดีพี่น้อง มามามาทนงค์ channel มื้อนี้ลาบเหนียวพี่น้องลาบเหนียว ลาบเหนียวปลาตองโอ้ยหิวข้าวว้ามือสั่นแล้วพี่น้องเอ้ยอันนี้ต้มหัวเนาะครับมาพบปะกับพี่น้องคือเก่ามื้อนี้ได้เมนูลาบปลาตองลาบเหนียวพี่น้องโอ้ยครับแท้ๆพี่น้องเอ้ยมากับข้าวเหนียวลาบเหนียวปลาตองซื้อปลาตองข้าเจ้าพี่น้องโลนึง
พ่อเอาน้ำบ่
เอาไปเอานั่นขนออกมาแจ้งโอ้ว่ามันลืมหรอนะ
อย่าลืม
มามามากินข้าวนี่
เป็นจังไดแป๊บตัว
ลาบเหนียวปลาตองใส่คลิปก่อน
ไปนั่นเนี่ย
เออ
ไปเยี่ยมกันเนาะโอ้ยไหลตัวนี้ไปมัน
ว่ามันแกะเท้าติดอยู่บ่
ถ้าผักเจียวปลาตองสิไปเยี่ยมกันเนาะไปปักตูมซาอู
บางเราเอาตรงนี้ไปเทคไรแองเอาติกหลังบ้านนะลูกนี่
เนี่ยไปสั่น
อยู่หลังบ้าน
โอ้ยว่าจะให้กินน้ำไม่ก็ยังเหลืออีกตัวน้ำเก่าอยู่เนาะหลายหลายยากน้ำมันนั่นเข้ากันไปซอยห้างพระน้ำเครื่องเสียงเด้
ว่าสิทั่วเด้ออย่าเป่าทั่ว
อืม โมโหให้ร้านค้าห้องกันเด้
อืม
เอาเขาก็ได้โมโหไปนั่นดอก ลงมาส่งส่งส่งเอาคักเอาแนวเลย
อืม แพงหลายเดี๋ยวนี้
ฟังเฮา เอาลงไว้เจ้าของมาจับเสือเจ้าของ ก็ที่ ยืนใจเฮาเนี่ยว่า
อืม เปลี่ยนไปทั่วทิพย์ทั่วแดนติ มันจักติกแล้วบักล่ะ มันแปดเศร้าอยู่บ่
เก้า 20พอดี
อืม เคียงรถ ดึงอันนี้ออกให้เพื่อนนะลูกนะตั้งช่าง
ไอ้ดอก
อืมดึงมาสิอืม เอาไปไว้ออกน้ำอืม เนี่ย เจ็บออกไกลๆอืม บอกกับยายอยู่ บัดนี้ล่ะบัดสิได้เปลี่ยนน้ำน้ำตึกกิน <laughs>
เปิดโทรมีเห็นบ่
บ่มีแล้วน้ำโตบ่มีเลยมีแต่อยู่ข้างถังหั่นล่ะ
เดี๋ยว
อืม
ไปจดไว้
อืม
หากันโอ้ยเฮาเอาเปิดโทรไว้ให้ก็ โทรเขามาขอลง เขา
แซ่บพี่น้องแซ่บเว้ากับอัน พ่อค้าเพิ่นมาส่งน้ำ ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้อง ข้าแซ่บ แล้วเงินมาเพิ่นลูกละ โอ้ยมันแซ่บครับเพื่อทราบกิน
ผู้เดียวก็แซ่บเอ้มันแซ่บ
<laughs> พี่น้องเอ้ยแซ่บบ่ได้กินโดน
ซื้อบ่พอ
ซื้อให้เจ้า
พวกปลาตองนะพ่อจากนี่เด้อปีนี้เด้อ ตอง ลูกน้องเลื่อนบ่มีแม่ มีแต่ปลาดูปลาปลาปลาเท่า หายากที่ปีนี้ปลาตอง
ยิ่งยี่ใส่ซ้ำเหมือนเศร้า ถุงหนึ่ง คือประมาณโลถึงตัวน้อยตัวใหญ่เขาเจ้าน้ำร้อยหนึ่ง
แต่มาล่างก็ใหญ่ผสมแล้ว ตองแหล่คนโอ้ยได้มาก
เพิ่งแร่เพิ่งไก่ บ่ตัวใหญ่ เบิ่งแล้วล่ะลูก
ตัวบ่ใหญ่ดอกทุกมื้อนี่ใหญ่บ่ทัน ปลาข้าวตัวละ
7 นาที
โลทุกปลา
20 ติ๊กมัน220บ่ แม่นบ่
240 บาท
บ่
10 220
เอา เงินมาลูกอ่ะ10 2 2 24เนาะ240ตกเลขด้วยหั่น
โอ้
เอาเงินมาแทน240ลูก เอาเงินบาทที่สะสมว่านมาไปได้คันบ่มีเงินหน่อย
เงินล่ะให้เบิดแล้วเหลือแต่แบงค์เงา
เงินหน่อยเลย
ทะเล บ่มี
โอ้ยทำไมแสบได้พี่น้องเว้ย
เงินแบงค์ร้อยกับอันซื้ออัน
เอาใบพันแจกรถ
ซื้อยังเบิดแล้ว
แตกเลยให้เพิ่นซ่อนเอา ซอยหัวคาบางๆกลับบ้านโอ้ย เอาทุนพอมักมันสั่น สิไปซื้อหยัง
ไปแจกแม่แบงค์พัน
แจกน้องเพิ่นก็ได้ เพิ่นขนน้ำแล้วเอาให้เพิ่น โอ้แซ่บแห้งแซ่บแห้ง บรรจุได้จักร้อยรถเฮาหนึ่ง
ถังหมดพอ
ถัง
252
โอ้สองสั้นเนาะ
ร้อยกว่า
ได้หลายอยู่กัน ได้หลายสิเราออกบ้านเที่ยวนึง ก็เป็นแล้วมือนึงรถ
ครับ
บ่มาแรงกลับแบบบรรจุอีก เมื่อย
ไม่เดียว
บังเวลาด้วยลูก
10 นาทีแล้ว
เอาลาพี่ลาน้องพี่น้องกดติดตามได้แย่เลยพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ